ลิงก์ลิงก์ไลน์ไปให้เพื่อนดูหน่อย เนี่ยอยู่ในช่องไหม แชร์แชร์ไลน์
อ๋อ
แชร์ไลน์เนี่ยไอแชร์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 ลิงก์เนี่ย
กลุ่มเพื่อนป้องกัน
เออแชร์แชร์ลิงก์แชร์ลิงก์ให้หน่อยดิแชร์ลิงก์
เดี๋ยวให้ทำพี่อัพโหลดเสร็จก็ ก๊อปลิงก์ไปเลย
อ่ะเริ่มมานะ ผมเริ่มมานะ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับผม SAKCHAI Channel นะฮะห่างหายไปนานนะครับวันนี้ก็ก็เลยคิดถึงครับก็เลยมี มีโอกาสได้มา แนะนำน้องใหม่ด้วยแล้วก็ อัปโหลดเรื่องราวนะครับในช่อง SAKCHAI Channel นะฮะก็คิดถึงทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเนี่ยฮะหน้าตาหล่อๆเนี่ยนะฮะนั่งอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ อย่างอย่างที่บอกครับ <laughs> มาใหม่ครับมาใหม่น้องใหม่ฮะน้องใหม่ก็เลยอยากจะ ทำความรู้จักกับน้องใหม่นะฮะว่าเป็นมายังไงแล้วก็คิดยังไงถึง ถึงมาสอบแล้วก็การสอบได้เนี่ยมันยากไหมนะครับแล้วก็พอได้มันบรรจุจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับแล้วก็ ครับครับก็สวัสดีทุกท่านนะฮะก็รอรอรอพี่ๆเขากำลังเข้ามาอุ้ยหลายท่านแล้วนะเนี่ยนะครับอ่า อ้าวสวัสดีหน่อย น้องท็อป
สวัสดีครับชื่อวศินนาจอมทองชื่อเล่นท็อปครับผม
เออ เปิดแมสหน่อยไหมท็อป
ครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อวศินนาจอมทองชื่อเล่นท็อปครับ
อ่าจบที่ไหนยังไงมายังไงไปไง
จบวิศวกรรมศาสตร์ลาดกระบังครับผม
สอบในตำแหน่ง
สอบในตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติการครับผม
เออเก่งนะเนี่ยเก่งเก่งมากเก่งมากเก่งมากตะ ตามที่เราคาดหวังเนี่ย ท็อป ก่อนที่จะมาเนี่ยท็อปรู้ไหมว่าตำแหน่งนี้มันมันเป็นทำงานเกี่ยวกับหน้าที่อะไรทำอะไรบ้างเนี่ย
ก็รู้ครับก็ได้ติดตามช่องพี่ SAKCHAI Channel นี่แหละครับ
เออ
ดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆ
เอฟ ซี เอฟ ซี
การทำงาน
สุดยอด
การอบรมการสอบพรบต่างๆพี่เขาก็อธิบายไว้ชัดเจนครับ
อ่า เออครับครับขอบคุณมากนี่แหละฮะทุกทุกท่านครับเป็นตัวอย่างที่ดี <laughs> นี่ฮะเป็นผลิตผลเป็นผลิตภัณฑ์ที่โอ้ผมรู้สึกภูมิใจนะครับที่เหมือนกับว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆที่เขาอยากจะเป็นนักดับเพลิงหรือยังไม่รู้อาชีพเนี่ยว่ามันทำอะไรบ้างเนี่ยก็ยังยังพอได้รู้ว่าเออเราต้องมีแนวทางสอบมาอ่ะแล้วการสอบมันยากไหมน้องท็อป
การสอบก็ไม่ยากครับง่ายครับ
อืม
ก็คืออ่านพรบที่เขากำหนดคือเขาออกตรงๆเลยครับ
อืม
อ่านมาจำไม่ได้แค่นั้นครับไม่ต้องไปคิดอะไรเลย
เออ ครับแล้วก็จะมีอะไรนะน้องท็อป test ร่างกาย
แล้วก็มี test ร่างกายครับผม
อ่า test ร่างกายเราต้องเตรียมร่างกายยังไงบ้าง
เตรียมร่างกายก็ ต้องเตรียมร่างกายไว้ก่อนครับ เพราะว่าหลายคนก็ตกครับ
อืม
น่าเสียดายครับ
อืม
สอบผ่านมาได้
อ่า
ครับ วิ่งวิ่งก็คือหนึ่งกิโลไม่เกินหกนาทีครับผม
วิ่ง อ่า
ว่ายน้ำก็คือห้าสิบเมตรไม่เกินนาทีครึ่ง
อือหือ
ครับผม
ครับผมแหมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับหนุ่มวิศวะวิศวะนะฮะแล้วก็สาขาอะไรนะท็อป
สาขาวิศวกรรมอุตสาหการครับ
อ่ามาเป็นนักดับเพลิงนะครับแล้วก็นี่นะฮะมาบรรจุในอ่าสถานีดับเพลิงและกู้ภัยคลองเตยนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆคลองเตยดูแลด้วยนะครับน้องเขาอ่าก็ยังยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการดับเพลิงการกู้ภัยนะครับวันนี้ก็ก็ด้วยท่านหัวหน้าอ่ามงคลกาแก้วนะครับหัวหน้าสถานีดับเพลิงก็มอบหมายงานนะครับงานแรกเลยท็อปลุกไปที่ท็อปท็อปได้ทำอะไร
ครับผม
<laughs> อธิบายเลยท็อป
ก็คือให้ลงตำแหน่งในเขตพื้นที่รับผิดชอบสถานีดับเพลิงและกู้ภัยคลองเตยครับผม
อืม ครับผม
ให้ลงตำแหน่งในแผนที่หัว
หัวแดง
จ่ายน้ำดับเพลิงครับผม
เออถามเลยครับท็อปท็อปพอจะรู้ไหมเนี่ยว่าพื้นที่คลองเตยสถานีดับเพลิงคลองเตยเนี่ยรับผิดชอบตรงไหนบ้างอ้าวอธิบายให้ท่านผู้ชมหน่อย
สถานีดับเพลิงคลองเตยของเราคือรับผิดชอบสองเขตครับก็คือเขตคลองเตยแล้วก็เขตรัตนานะครับผม
อ่า
เขตรัตนานี่คือรับผิดชอบสองแขวงครับแขวงคลองตันเหนือแล้วก็แขวงคลองเตยเหนือครับ
ดีมาก
ส่วนเขตคลองเตยรับผิดชอบสามแขวงครับก็คือแขวงคลองเตยแขวงคลองตันแล้วก็แขวงพระโขนงครับ
นี่นี่นี่ไม่ได้เตรียมกันเลยนะฮะนี่ฮะเนื้อหา <laughs> นี่ไม่ได้เตรียมเลยนะฮะแล้วก็นะครับนี่ฮะน้องใหม่จะต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องนี้ครับเรื่องของพื้นที่ที่สถานีเรารับผิดชอบแล้วก็จะได้ไปบรรเทาสาธารณภัยช่วยเหลือประชาชนในในพื้นที่รับผิดชอบสิ่งแรกที่ต้องรู้เลยก็คือเรื่องนี้ฮะเกี่ยวโยงกันเลยครับน้องท็อปชี้ให้ดูหน่อยยกขึ้นให้ดูหน่อยนี่นี่แผนเออนี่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 อันนี้คืออะไรนะน้องท็อป
อันนี้คือแผนที่
ครับ
หัวใจน้ำดับเพลิงครับ
ที่ mark เป็นจุดๆไว้แดงๆเนี่ยฮะในแต่ละซอยว่ามีมีหัวแดงตรงจุดไหนบ้างซอยแต่ละซอยมีกี่จุดนะครับซึ่งซึ่งเป็นหน้าที่ของน้องท็อปนะครับที่จะต้องดำเนินการนะครับเพื่อที่จะเป็นแผนผังในการทำงานนะครับว่าไฟไหม้ในชุมชนเราจะใช้หัวไหนในการจ่ายน้ำนะครับ
ที่มาร์คเป็นจุดว่าครับผม ครับ ครับแล้วไม่ใช่ว่าดูเฉยๆว่ามีหัวแดงครับต้องไปดูด้วยว่าใช้ได้ไหมมันจะเข้าถึงพื้นที่หัวยังไงไม่ใช่เขาโบกปูนทับไว้ครับผม
<laughs> เออเนี่ยน้องท็อปเพิ่งไปเจอมานะครับออกไปพื้นที่จริงๆแล้วก็ไปเจอว่าไอ้ตัวหัวแดงมันมันใช้ไม่ได้ใช่ไหมท็อป
ใช้ไม่ได้ครับมีพื้นที่ประชาชนก่อสร้างลุกล้ำเข้ามาครับ
มันเกิดเปิดจาก เอ ออันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ ท่านผู้ชมสามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับว่าอยากให้เราไปสำรวจตรวจสอบประปาหัวแดงตรงไหนบ้างตรงไหนมั่นใจว่าใช้ได้หรือไม่ได้เราเราสามารถตรวจสอบให้ได้นี่คืองานแรกของท็อปนะครับ
ครับ
อ่าเอาทีนี้ทีนี้ท็อปนั่งที่นั่งที่เออนี่เป็นโต๊ะทำงานของท็อปนะครับนะเนี่ยฮะ เป็นโต๊ะทำงานท็อปท็อปทำอะไรบ้างนะอยู่ตรงโต๊ะเนี้ย ลงข้อมูลอะไรนะ จีไอ
คือ
อะไรนะ จี ไอเอส
ก็คือลงข้อมูลประวัติการซ่อมรถ
<coughs> จีไอเอส
เครื่องมือเครื่องมือ
ครับเป็นเรื่องภูมิศาสตร์เกี่ยวกับกำลังพลกำลังคนกำลังของนะครับรถลามีเท่าไหร่คันไหนพังคันไหนซ่อมเราจะรวบรวมข้อมูลในระบบนั้นไว้เนาะก็เป็นหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งของน้องท็อปเปิดเปิดคอมหรือยัง
เครื่องจักรครับ
เออเมื่อไรจะเปิด <laughs> ก็รู้สึกเป็นไงเอาถามทีนี้เนี่ยจะจบเลยนะ
ครับผม
น้องท็อปความรู้สึกเลยที่ได้มาอยู่เนี่ยถึงเดือนยังยังเนาะ
ยังครับ
ที่ได้มาอยู่
สัปดาห์ที่สอง
คลองเตยแล้วก็สัมผัสพี่ๆน้องๆที่คลองเตยเป็นไงบ้าง
ก็คือบรรยากาศที่นี่อบอุ่นครับอยู่เหมือนบ้านครับมีที่พักอยู่สบายครับไม่ต้องไปเสียตังค์
อืม อ่า อืม
เพิ่มครับช่วยแบ่งเบาภาระของเราได้มากเลยครับกับเงินเดือนที่เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อ่า น่า ครับ
ก็อยู่ได้ครับผม
ก็ เนี่ยฮะก็เป็น เป็นเป็นสวัสดิการแรกที่เข้ามาบรรจุแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็จะหนึ่งก็จะได้เงินเดือนตามคุณวุฒิ สองก็ได้ ห้องพัก ก็จะมีห้องให้นะครับก็อยู่ในพอพอได้
ครับ
ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองเช่านะครับหลัง
ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง
<laughs> ไม่ต้องเสียเวลาค่า โดยสารค่ารถในการเดินทางก็มีที่พักที่หลับที่นอนให้ตรงนี้ก็เตรียมพร้อมในการทำงานนะครับอีกอย่างก็คือหลังจากนี้ท็อปก็จะต้องเตรียมร่างกายเพื่อที่จะไปฝึก
ครับ
นะครับหกเดือน นะครับหกเดือนเสร็จแล้วก็จะได้รับในส่วนที่เป็นค่าเสี่ยงภัย นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะนั่นก็คือเรื่องเรื่องราวของ นักดับเพลิงนะครับก็ก็ฝากถึงเพื่อนๆไหมครับที่บรรจุพร้อมกันฝากถึงเพื่อนๆไหม
ครับ ก็ ฝากถึงเพื่อนทุกคนครับที่บรรจุพร้อมกันก็คือ ให้เรียนรู้เก็บประสบการณ์เยอะแล้วก็มีความสุขกับการทำงานในทุกๆวันครับ
อืมผมชอบคำนี้นะ คำที่บอกว่ามีความสุขกับการทำงานเนี่ย เออใช้ได้นะครับชอบใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ น้องๆพี่ๆน้องๆที่มาบรรจุใหม่อยู่สถานีไหนก็แล้วแต่นะครับกายภาพของสถานีไม่เหมือนกันแต่ว่าขอให้พี่ๆน้องๆเนี่ยมีความสุขในการทำงานนะครับเราก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับมีคำถามมานะครับท็อปเมื่อสักครู่เนี่ย พี่ๆเขาถามว่าในสถานีมีที่พักทุกสถานีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอตอบนะทุกสถานีมีมีที่พักครับมีที่พักให้นะครับมีที่พักที่พักให้ ตามสัดส่วนของสถานีที่จัดไว้นะครับบางที่พื้นที่อาจจะแคบ บางที่พื้นที่อาจจะใหญ่อาจจะกว้างก็ก็จะได้ตามตามนั้นแต่ว่ามีมีที่พักให้ครับครับผม เอฟ ซี มีอะไรจะถามน้องใหม่ไหมฮะจะลองภูมิน้องใหม่หน่อยไหมฮะวิศวิศวะวิศวะจบใหม่ลาดกระบังด้วยนะ ท็อปเรียนกี่ปี
สี่ปีครับ
สี่ปีใช่ไหมอืมจริงๆหนุ่มวิศวะเนี่ยน่าน่าจะต้อง เป็นระดับแบบอ่าอะไรนะท็อปถ้าออกไปทำงาน
ก็คือ
ในโรงงานนะ
เป็นผู้ควบคุมงาน
อืมควบคุมงานแล้วก็อยู่ในกินเงินเดือนห้องแอร์สูงๆอะนะ
ครับ
แต่วันนี้ต้องมาตรวจหัวแดงบ้างอ่าดับไฟบ้างเนี่ยมันต่างกันนะท็อปนะ
ต่างกันนะครับ
แต่ว่าความสุขเนี่ยมันมันมีความสุขนะ
ครับ
เดี๋ยววันใดวันหนึ่งเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเนี่ยถ้าได้ไปช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือคนเนี่ย คนที่เขาเดือดร้อนเนี่ย ภาพนั้นน่ะมันจะติดตาเรา แล้วเราจะมีความสุขกลับมา มานอนแล้วเราจะมีความสุขมากโอ้ยเราได้ช่วยช่วยพี่เขานะช่วยน้าเขานะเขาเดือดร้อนมากเลยไฟไหม้เราได้ไปช่วยเขาเต็มที่นี่แหละครับคือตำแหน่งนี้นะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวให้น้องเขาทำงานนะฮะผมก็ถ่ายทอดจะถ่ายทอดให้เห็นติดตามชีวิตท็อปไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> นี่คือ อี พี ที่หนึ่งนะฮะของนักดับเพลิงนะฮะท็อปท็อปท็อปขอบคุณน้องท็อปมากนะครับ
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านทุกท่านนะฮะอ้าวหัวหน้าหัวหน้าสถานีมาพอดีหัวหน้ามงคลครับหัวหน้ามงคลมาพอดีตอนนี้ผมผมสัมภาษณ์น้องใหม่แล้วก็
สวัสดีครับ ครับ
ให้แนวทางให้เรียนรู้เรื่องของ ในในพื้นที่รับผิดชอบครับ
ครับผมดีมากเลยครับก็วันนี้นะครับก็มอบให้หัวหน้า SAKCHAI นะครับแนะนำน้องๆในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเนื่องจากว่าน้องเนี่ยมาในตำแหน่งวิชาการนะครับก็อยากจะให้เรียนรู้ในเรื่องของวิชาการนะครับดำเนินการได้เลยครับตามนั้นครับ
ขอบคุณครับหัวหน้าครับครับก็ต่อเนื่องเลยครับน้องท็อปก็ดำเนินงานต่อได้เลยครับวาง
ครับ
mark วางจุดประปาหัวแดงได้เลยฮะก็คิดว่าจะส่งมอบงาน ตอนไหนฮะ
พรุ่งนี้
ไปเรื่อยๆ
พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วครับ
<laughs> โอเคครับ
ครับ
เป็นคนที่ทำงานเก่งนะฮะแล้วก็ตั้งใจในการทำงานนะฮะเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดจริงๆขอบคุณมากครับท็อปครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับสวัสดีครับ